สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาจดหมายฝากของยอห์นนะคะ ซึ่งเป็นพระธรรมหนึ่งยอห์น ดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระเจ้านะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ขอพระองค์ทรงนำเราในเวลานี้ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงเปิดเผยและสำแดง ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเรา ที่เราจะเข้าใจพระวจนะของพระองค์ ที่ความจริงแห่งถ้อยคำของพระองค์ที่จะเข้าไปในชีวิตของเรา เพื่อเปิดเผยให้เราเห็นความเท็จในชีวิตของเรา เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ในความจริงมากยิ่งขึ้นจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องในพระธรรมที่เราจะเรียนด้วยกันในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อแปดไปจนถึงข้อสิบว่าคุณอยู่ท่าไหน คำว่าท่าในที่นี้ไม่ใช่ท่าน้ำนะคะ แต่เป็นท่าถอถุงไม้โท สระอานะคะในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อสิบอ่านว่า ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาป เราก็ลวงตนเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปโทษของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสา และพระดำรัสของพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในเราทั้งหลายเลย วันนี้จะพูดถึงหัวข้อที่คนส่วนมากไม่ค่อยจะชอบแม้แต่บางครั้งเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเองเราก็ไม่ชอบนะคะ คือเรื่องของบาปนั่นเอง ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงสามท่าด้วยกัน ซึ่งคริสเตียนไม่ควรมีท่าที่หนึ่งและท่าที่สาม แต่ควรจะมีท่าที่สอง เรามาดูด้วยกันนะคะ คำว่าท่าแรก ถ้าเราว่าเราไม่มีบาป เราก็ลวงตนเอง ดิฉันจำได้ว่า เคยออกไปประกาศข่าวประเสริฐและเรามีโอกาสไปพูดกับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า ที่เขายังไม่เป็นคริสเตียนถ้าเราจะไปว่าเขาเป็นคนบาปโอ้เขารับไม่ได้ เขาไม่ยอมรับ เพราะว่าความหมายคำว่าบาปของเขาก็คือฉันไม่ได้ไปขโมยของใครฉันทำมาหารับประทานสุจริตฉันไม่เคยไปฆ่าใครคุณมาว่าฉันบาปได้ยังไงนะคะ แท้ที่จริงถ้าเราเข้าใจความหมายคำว่าบาป ตามที่ดิฉันได้สอนไปในคลิปหลายคลิปด้วยกันเกี่ยวกับความหมายของคำว่าบาป คำว่าบาปนั้นก็คือการทำผิดต่อกฎบัญญัติ หรือเอาง่ายๆทำผิดต่อคำสอนของศาสนาก็แล้วกัน ศาสนาหลักๆของโลกนี้นะคะก็มีไม่กี่ศาสนานะ และคำสอนของศาสนานั้นก็มีมาตรฐานสูงมาก แทบจะว่าได้ไม่มีใครที่เป็นศาสนิกชน จะกระทำตามได้เลยนั่นก็หมายความว่าคุณก็บาปแล้ว พูดง่ายๆคือศาสนาในประเทศชาติบ้านเมืองของเราแม้แต่กฎห้าข้อก็ยังทำไม่ได้เลยนั่นก็หมายความว่าคุณก็บาปแล้วสิเพราะว่าความหมายคำว่าบาปก็คือเป็นการทำผิดต่อบทบัญญัติหรือกฎของศีลธรรม บาปอย่างหนึ่งก็คือรู้อะไรดีและไม่ทำก็บาปแล้ว พระเจ้าได้ใส่ จิตวินิจฉัยผิดและชอบคือกฎมาตรฐานทุกคนมีเรารู้อยู่แก่ใจของเราเองว่าอะไรผิดอะไรถูกนะคะไม่ต้องมีใครมาสอน ข้างในจิตวินิจฉัยผิดและชอบมันบอกให้เรารู้ว่าไอ้นี่มันไม่ดีอันนั่นดีนะ แต่กี่ครั้งที่เรารู้ว่ามีอะไรดีมากมาย เราไม่ทำแต่เรากลับทำตรงกันข้าม เรารู้ว่าการพูดดีการพูดสุภาพการพูดไพเราะ การพูดอ่อนหวานเป็นสิ่งที่ดีแต่เราเลือกที่จะกระทำไหมคะ ส่วนมากเราไม่เลือกที่จะทำนั่นก็บาปเช่นเดียวกันนะ บาปที่สำคัญที่สุดก็คือในพระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงเราทุกคนทำดีไม่ได้มาตรฐานของพระเจ้า อย่าว่าแต่มาตรฐานของพระเจ้าเลย มาตรฐานของมนุษย์เรายังไม่ผ่านเลย นั่นก็เราจะปฏิเสธได้ไหมว่าเราไม่มีบาป ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบสองถึงสิบสี่อ่านว่าเหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวและความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป ความจริงบาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนมีธรรมบัญญัติ แต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติก็ไม่ถือว่ามีบาป อย่างไรก็ตามความตายก็ได้ครอบงำตลอดมา ตั้งแต่อาดามจนถึงโมเสส แม้คนที่ไม่ได้ทำบาปอย่างเดียวกับการละเมิดของอาดาม ผู้ซึ่งเป็นแบบของผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า เรา ทุกคน ทำบาปและเป็นคนบาป และโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามก็ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เรามีบาปเราจึงทำบาป กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรคะ เมื่อกษัตริย์ดาวิดได้ทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า แล้วท่านได้สำนึกผิดและสารภาพกลับใจใหม่ ในสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อห้าได้กล่าวไว้ว่า ดูเถิดข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความผิดบาป และมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในบาป ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เรามีบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เพราะมารดาของเราก็เป็นคนบาป บิดาของเราก็เป็นคนบาป เราจึงติดเชื้อบาปมา เมื่อเรามีบาปในชีวิตของเรา เราก็จึงเป็นคนบาป ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราไม่มีบาป เราโกหก เราหลอกลวง เราหลอกลวงตัวเองนั่นสำคัญมาก เราหลอกตัวเราเองว่าเราไม่มีบาป พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ทุกคนเป็นคนบาป เราทั้งหลายเป็นคนบาป เราทั้งหลายทำผิดด้วยกันทุกคน ฉะนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีบาปอยู่ในตัวของเรา เรามีเชื้อบาปอยู่ในตัวของเรา แม้เราได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วแต่อย่าลืมว่ามันยังมีนิสัยสันดานบาปเยอะแยะที่อยู่ในตัวของเราที่มันยังไม่หมดไป ที่เราจะต้องให้ความร่วมมือกับพระเจ้าที่จะขจัดนิสัยนั้นออกไป รับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระเจ้าเอานิสัยใหม่เข้ามา เราต้องยอมรับว่านิสัยของเรามากมายที่ยังบาปอยู่เห็นแก่ตัวชอบนินทาว่าร้ายนะ ปากร้ายนะคะ อิจฉา โอ้อวด ความคิดที่ไม่ดีต่อคนอื่น ความโลภ โอ้โห เยอะแยะค่ะ เราต้องยอมรับว่านี่เรามีนิสัยเหล่านี้อยู่ ฉะนั้นเราจะบอกว่าเราไม่มีบาปไม่ได้ เพราะเรายังมีนิสัยบาปอยู่เยอะแยะ ต่อมาในท่าที่สองเป็นท่าที่ดีนะคะ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา คนที่จะยอมสารภาพไม่ใช่ยอมจำนนเพราะหลักฐาน ไม่ใช่ยอมจำนนเพราะเขาจับได้ แล้วก็ยอมสารภาพโดยเสียไม่ได้ แบบนี้ ไม่ใช่เป็นการสารภาพที่ถูกต้อง การสารภาพที่ถูกต้องเกิดมาจากเราสำนึกผิดของเรา เรารู้สึกตัวของเราเองว่าเราผิด และเราเสียใจในความผิดของเรา เราจึงยอมรับว่าไม่เพียงแต่เราเป็นคนบาป แต่เรายังยอมรับว่าเราทำผิดทำบาป และความบาปที่เราทำผิดครั้งนี้คืออะไร และเรายอมสารภาพกับพระเจ้าบอกว่าลูกผิด ลูกได้ทำอะไรต่อพระเจ้า ลูกทำผิดต่อพระองค์ แต่เราทำผิดต่อมนุษย์เราก็ต้องไปยอมรับกับเขาขอโทษเขา และขอการยกโทษจากพระเจ้า และเมื่อเราสำนึกผิดเราสารภาพพระเจ้ายกโทษแล้ว อย่ากลับไปทำอีกนะคะ เราต้องกลับใจเสียใหม่ ไม่เช่นนั้น การทำบาปของเราก็จะกลายเป็นคนกลับไปกลับมา แล้วจะชินชาในบาป แล้วจะไม่รู้สึกสำนึกผิดนั่นอันตรายแล้วนะคะ ต่อมาท่าสุดท้ายท่าที่สามก็คือ ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่ได้ทำบาปก็เท่ากับ เราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสา มนุษย์ทุกคนนะ แม้เราทำผิดทำบาปนะ เห็นเห็นอยู่ แต่ก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาตัวรอด คนที่ทำบาปทุกคนจะโกหกด้วย จะทำบาปที่สองไปด้วยคือการโกหก ถ้าเราขโมยเราบอกว่าเราไม่ได้ขโมย <laughs> เราก็โกหก นะคะ ถ้าเรา นินทาคนอื่นได้เราบอกเราไม่ได้นินทา เราไม่ได้พูดว่าใคร เราก็โกหกแล้วนะ ฉะนั้นการทำบาปสิ่งหนึ่งก็นำไปสู่บาปอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำบาป ก็เท่ากับอะไรคะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ทำให้พระเจ้าเป็นผู้ตรัสมุสา แน่นอน บางทีคนทำบาปอาจจะไม่รู้สึกตัวดิฉัน ทำงานกับคนมาตลอดนั่นก็คือรับใช้พระเจ้ามาตลอดชีวิต และได้เห็นคนมากมายแม้แต่ตัวดิฉันเองนะคะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ การทำผิดจนเป็นนิสัยหลายครั้งเราไม่รู้สึกตัวหรอกพี่น้อง เราจะตอบโต้สถานการณ์ที่มาถึงชีวิตของเรามันเป็นอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเมื่อมีคนมาทักท้วงเราเราก็บอกเราไม่ได้ทำก็แน่นอนเราไม่มีสติในเวลานั้นน่ะเราทำไปโดยอัตโนมัติบางทีเราว่าคน โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องผ่านสมองเลยนะฉะนั้นหลายครั้งเมื่อเราทำผิดจนเป็นนิสัยเราขโมยจนเป็นนิสัยเราแอบจิกของคนอื่นเราไม่สัตย์ซื่อจนเป็นนิสัยพอถูกทักท้วงเราก็บอกไม่นะเราไม่ได้ทำนะ แต่แท้ที่จริงแล้วมันกลายเป็นนิสัยจนไม่รู้สึกตัวนั้นอันตรายนะ หรือบางครั้งเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดนะแต่บางทีเราอยู่ในความมืดเราแยกไม่ได้ไงว่าอะไรผิดอะไรถูกมีคนมากมายที่ทำผิดโดยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นผิดก็เพราะเขาอยู่ในความมืดเหมือนถ้าเราอยู่ในห้องที่มืดนะเราไม่ทราบว่าอะไรอยู่ในห้องนั้นบ้าง แต่เมื่อมีแสงสว่างเข้ามาเราถึงรู้ว่าในห้องมีอะไรบ้าง และเราก็แยกไม่ได้ในห้องนั้นมันมีแต่ความมืดอย่างเดียวเช่นเดียวกันหลายคน มีคนมากมายที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดไม่มีแสงสว่างของพระเจ้า เขาจึงทำผิดแบบแยกไม่ได้หลายคนแยกไม่ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกก็ยังมีเลย นั่นเป็นสิ่งที่ต้องระวัง และบางครั้งทำแล้วพยายามที่จะหลอกตัวเองนั่นก็ระวังด้วย เมื่อเราทำผิดเราพยายามหาเหตุผลเอามาแก้ตัว เพื่อจะบอกคนอื่นว่าเราไม่ได้ผิดนะเราถูกสิ่งที่เราทำผิดที่คนอื่นว่าผิดนั้นเราทำถูกและเราพยายามที่จะหาเหตุผลมาแก้ตัวและเพื่อจะเข้าข้างตนเองสุดท้ายเราจึงหลอกตัวเราเองและหลอกคนอื่นว่าเราไม่ผิดที่เราทำนั้นถูกต้องแล้ว ความผิดความถูกไม่ได้วัดด้วยมาตรฐานความคิดเหตุผลของเรา แต่ต้องเป็นมาตรฐานที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ ฉะนั้นถ้าเราทำผิดและเราบอกว่าเราไม่ได้ทำผิดแต่โดยเฉพาะถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำบาปทุกวันนี้เราไม่ได้ทำบาป แต่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่าเราทำอ่ะ เราทำบาปอ่ะ ทุกคนเป็นคนบาปอ่ะ ก็เท่ากับว่าพระเจ้าตรัสมุสาเหรอ เช่นเดียวกันถ้าเราขโมยของแล้วมีอีกคนหนึ่งมาว่าเราว่า คุณเป็นคนขโมยแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ขโมยก็เท่ากับว่า เรากำลังว่าคนนั้นโกหก เราพูดความจริง ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโกหกเช่นเดียวกันถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำบาปเราไม่ใช่คนบาป ก็แล้วพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้คุณเป็นคนบาปคุณทำบาปจนเป็นนิสัยคุณทำบาปทุกวี่ทุกวัน เราบอกเราไม่ได้ทำเราเป็นคนสะอาดเราเป็นคนบริสุทธิ์ ก็เท่ากับว่าพระเจ้าโกหกหรือ เราพูดถูกหรือพระเจ้าพูดถูก พระเจ้าต้องถูกต้องอย่างแน่นอน ฉะนั้นก็เท่ากับว่า เราทำให้พระวจนะของพระเจ้าโกหก หรือเราทำให้พระเจ้าเป็นผู้ตรัสมุสา แท้ที่จริงนะคะ เราทุกคน เปรอะเปื้อนทุกๆวัน ฝ่ายร่างกายของเราเรายอมรับไหมว่าทุกๆวันเราสกปรก แม้แต่ช่วงเวลาโควิด เราไม่ได้ออกไปไหนเลย บางคนนั่งอยู่ในห้องแอร์ทั้งวัน ถามว่าคุณสกปรกไหม คุณต้องอาบน้ำไหมตอนเย็น แน่นอน คุณรู้สึกสกปรก คุณต้องอาบน้ำ คุณต้องชำระร่างกาย คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม ก็ต้องเปลี่ยน เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สะอาด เช่นเดียวกันฝ่ายจิตวิญญาณ เราควรจะรู้สึกว่าเราสกปรกทุกวัน เราทำผิดอยู่เสมอบ่อยครั้ง ไม่ทางความคิดก็ทางคำพูด ไม่ทางคำพูดก็ในด้านการกระทำ เราผิดอยู่ประจำ ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีท่าที่สอง ก็คือที่เราจะสำรวจตัวเราเอง ก่อนนอนทุกวันว่า วันนี้เราไปพูดอะไร เราคิดอะไร เราทำอะไร ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระและยกโทษเรา คริสเตียนควรจะมีท่าที่สองเท่านั้นก็คือ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา นี่คือพระสัญญาของพระเจ้า เราจะไม่ต้องอยู่ในความรู้สึกฟ้องผิด หรือโทษตัวเอง เมื่อเรามาหาพระเจ้าด้วยการสำนึกผิด พระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น นั่นคือไม่มีเหลือมลทินเลย ขอบพระคุณพระเจ้า แต่เราไม่ควรมีท่าที่หนึ่งและท่าที่สามก็คือ ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีบาป หรือ เราบอกถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำบาป เราไม่ควรมีสองท่านั้น แต่ขอให้ท่าที่สองนั้นอยู่กับชีวิตของเราทุกๆวัน และตลอดวันคืนที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ให้เราอยู่ในท่าที่สองตลอดไป ตราบที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ